สวัสดีครับ ท่านผู้เจริญทุกท่านนะครับ ผม เป็นเทวดาตัวน้อยที่คอยลงมาเกิด แล้วก็มาบอกแจ้งเตือนทุกท่านว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องบนถนนนะครับ เรื่องอันดับแรกนะครับ ก็คือ การสวมใส่หมวกกันน็อกนะครับ มันจะสามารถซับแรงกระแทกของท่านได้เป็นอย่างมากเมื่อท่าน ล้มหรือท่านหมอบซิ่งไป แล้วทีนี้ล้ม เนี่ยหัวท่านไหลปุ๊บ ถลายไป ถ้าคุณไม่ใส่หมวกกันน็อกรับรองว่าสมองคุณไหลนะครับ อันดับที่2นะครับ การมองกระจก หลังกระจกข้างนะครับ เราขับไปนะครับ ไม่ใช่จะแบบไม่มีสติแล้วก็เนี่ย สมมติว่านี้เป็นผมขับรถนะ สมมติว่าผมขับรถนะ เงี้ยเนี่ย ผมขับไปปุ๊บ ไม่มองกระจกหลัง ผมขับไปข้างหน้า ไม่มองกระจกหลัง กระจกข้าง เลี้ยวไปมีรถปาดมาแล้วนี้นะ วู้ ผมเลี้ยวไปปั๊บ ตุ้มครับตายครับ แล้วก็ ช่วยๆกันนะครับ รักโลกนะครับ เก็บขยะ รณรงค์
การให้ทางนะครับก็คือการทำตามกฎจราจรทำตามกฎหมาย เพื่อให้เกิดความปลอดภัย อย่างเช่น การให้รถที่มาจากทางขวาไปก่อนนะครับ หรือ สถานการณ์เฉพาะก็คือ การที่ รถคันใหญ่ต้องให้รถคันเล็กไปก่อน เมื่อเจอทางแยก อีกอย่างก็คือรถที่มาจากทางโทต้องให้รถที่มาจากทางเอกไปก่อนเสมอนะครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้เจริญทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา บอกเกี่ยวกับเรื่องบนถนนนะครับ การสวมหมวกกันน็อก ไฟแดงกระจกหลัง หรือคุณต้องมีสตินะครับ ตอนขับรถ เพราะว่า อันดับแรกเลยนะครับ การสวมหมวกกันน็อกนะครับ ช่วยซับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็ช่วยให้ save ชีวิตของคุณไว้ได้นะครับ ดูนะครับ วิธีการตีไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไม่ชอบตีกันนะครับ ไม่ชอบตีไฟเลี้ยวกัน เข้ามาดูครับเข้ามาดู ท่านผู้ดูท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาดูนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ตีฝั่งซ้ายนะ อันนี้ตีฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวา ทำไมไม่ตีกัน ไม่ตีไฟเลี้ยวกันเลยอ่ะ ทำไมอะครับ ไฟเลี้ยวครับ อย่าลืมตีนะครับ วิธีการ เซตกระจกข้างให้มันมองเห็นรถด้านหลัง แบบ very good โอเคดี มาดูครับเข้ามาดูเข้ามาดู ท่านผู้เจริญ เข้ามาดูครับถ่ายตรงนี้ถ่ายนะ นี่นะครับ มันจะเห็นช่วงตัวของเรานะครับ มันจะเห็นช่วงตัวช่วงไหล่ของเรา เนี่ย ถ้าเราขับอย่างเงี้ยปึ๊บ มองมองมอง สมมติ ว่าท่านผู้เจริญไม่ใส่กระจกนะครับ ดูครับ สมมติว่าท่านผู้เจริญไม่ใส่กระจก ท่านผู้เจริญจะได้หันคอแบบนี้ ขับไป ซิ่งไปเลย แหว ปั๊บ ไม่ลำบากกันหรอกครับท่านผู้เจริญ นะครับ ใส่กระจกกันเถอะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตของท่านนะครับ ขอบคุณครับ
หลายคนขับมอเตอร์ไซค์ทุกวัน แต่รู้ไหม แค่เลี้ยวผิดนิดเดียวก็อันตรายได้ วันนี้เราจะมาบอกทริคเวลาจะเลี้ยวรถนะคะ เวลาเลี้ยวซ้าย อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวก่อนอย่างน้อย 30 เมตร แล้วค่อยลดความเร็ว ชิดซ้ายให้เรียบร้อย อย่าเบรกกระทันหันนะ เพราะรถหลังเขาอาจเบรกไม่ทัน ส่วนเลี้ยวขวาต้องระวังมากกว่าเดิม เปิดไฟเลี้ยวก่อนเหมือนกัน แต่ให้ดูรถจากทั้งสองฝั่ง รอให้แน่ใจว่าปลอดภัยแล้วค่อยเลี้ยว จำไว้นะคะ แล้วถ้าเจอทางม้าลายต้องหยุดให้คนข้ามก่อนเสมอ เพราะกฎหมายบอกไว้อย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่จะข้ามสามารถวิ่งข้ามได้ เพราะต้องเช็คว่ารถหยุดให้หรือยัง และมันคือน้ำใจบนถนน ถ้าเราหยุดให้คนเดิน เขาอาจหยุดและยิ้มให้เรากลับมาก็ได้ ทุกครั้งที่เราฝ่าไฟแดง ไม่ใส่หมวกกันน็อก ไม่ชะลอให้คนข้ามทางม้าลาย และไม่ชะลอและตีไฟเลี้ยวก่อนเลี้ยว นั่นคือการเสี่ยงเอาชีวิตของเรา และของคนอื่นไปแขวนไว้กับเสี้ยววินาทีเดียว ต่อไปนี้คือคลิปตัวอย่างอุบัติเหตุที่เกิดจากการไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร ขอให้ทุกคนตั้งใจดูและตั้งใจเรียนรู้จากมัน
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มายังไงอ่ะตัดหน้ามาทำไมอ่ะ ทำไมมาแบบนี้อ่ะ เอาถ้ากูชนมาเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมก็มาดีๆเนี่ยทางผมก็มาดีๆเนี่ยเออพี่ทำไมไม่มองพี่มาทางตรงพี่ก็เห็นผมเนี่ยเออ พี่ก็ดูผมสิ
โอ้ น้องดูพี่มาอ่ะ ตรงมาใช่ไหมน้องข้ามมา น้องข้ามมาปุ๊บ พี่ตรงมา ไฟเลี้ยวก็ไม่ตีกูไม่เห็นตรงมาปุ๊บกูจะชนอยู่แล้ว
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนฟุตตี้ไป
โอ้น้อง น้องขับมาอย่างนี้ต้องระวังนะผิดหวังอ่ะ ถ้าพี่คนมามันจะอันตราย โอเคเนาะ
โอ้ยพี่ผมขอโทษครับ ทีหลังผมจะออกมาแล้วผมจะดูให้ดีนะครับพี่ ผมไม่ทำอีกแล้วครับขอโทษครับพี่
โอ้น้อง ต้องอย่างนี้ถูกเราเนี่ยต้องไม่แบบเรียกใครนะ เราจะมาขู่กันแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลยแบบนี้ เราต้องรักกันคนไทยล่ะ